ถ้าหากชื่นชอบคอนเทนต์ของทางทีมงานตาณฑวะ ก็สามารถสนับสนุนช่องของเราได้ โดยการกดไลค์คลิปนี้ และกด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์ รวมถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ รวมถึงสามารถสมัคร member เพื่อที่จะเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะ และจะได้รับสิทธิพิเศษในการส่งคำถามในรายการตอบคำถามจากดวงดาว การตอบคำถามด้วยโหราศาสตร์ทุกๆวันอาทิตย์นะครับ และสุดท้ายทีมงานตาณฑวะก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและสนับสนุนเรามาอย่างยาวนานนะครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับทีมงานตาณฑวะในรายการตาณฑวะดาราจร การพยากรณ์ดาวจรด้วยหลักวิชาโหราศาสตร์ไทย ในคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์รายปีสำหรับปีใหม่ 2569 ที่กำลังจะมาถึงกันนะครับ เราจะดูผลของดาวจรรายปี คือดาวพฤหัส เสาร์ ราหู และมฤตยูเป็นกลุ่มแรกก่อน จากนั้นจะดูดาวรายเดือน คืออาทิตย์พุธศุกร์และ2ลำดับสุดท้าย คืออังคารที่ยกทุก1เดือนครึ่ง กับดาวเกตที่ยกทุก2เดือน จากนั้นเราจะดูดาวจรที่เรียงตัวกันได้ลักษณะพิเศษเสี้ยวจันทร์ในช่วงไตรมาส 2 หรือเดือนเมษายนถึงเดือนมิถุนายน 2569 และต่อด้วยดาวจรที่ได้ตรีโกณจตุสดัยช่วงกลางถึงปลายปี คือเดือนสิงหาถึงตุลาคม 2569 นะครับ เมื่อจะพยากรณ์รายปี เราก็จะมาดูว่ามีดาวรายปีหรือดาวใหญ่ๆดวงไหนบ้าง ที่จะยกย้ายราศีในปีนี้ เรามาพิจารณาการยกข้ามราศีของดาวพฤหัสเป็นดวงแรก ก็จะเห็นว่ามีดาวพฤหัสยกจากราศีมิถุนไปเข้าราศีกรกฎในวันที่ 31 พฤษภาคม 2569 ซึ่งเป็นการยกประจำปีตามปกติ และมีการเดินไปถึงราศีสิงห์ในวันที่ 20 ตุลาคม ซึ่งครั้งนี้จะเป็นการเดินวิปริตและจะวกกลับมาที่ราศีกรกฎในปีหน้า เพื่อยกจริงในเดือนพฤษภาคม 2570 ตามรอบต่อไป ถ้าเราโฟกัสที่การเดินวิปริตจะเห็นได้ว่าพฤหัสจะเดินวิปริตคือเดินพักตั้งแต่ปลายปี 68 เรื่อยมาจนถึงวันที่ 19 มีนาคม จึงจะมนและกลับมาเดินหน้าปกติ การที่พฤหัสพักในราศีมิถุน ซึ่งเป็นราศีธาตุลม จะเป็นช่วงเวลาที่มีปัญหาเกี่ยวกับฝุ่นละอองในอากาศ และเกิดวิกฤตศรัทธาในเรื่องเกี่ยวกับวงการของคนที่มีความรู้ นักวิชาการและศาสนา จากนั้นพฤหัสจะเดินปกติและยกเข้าราศีกรกฎได้มหาอุดถึง 5 เดือน คือมิถุนายนถึงตุลาคมนับว่าให้คุณดียิ่ง เพราะมหาอุดนั้นคือความสูงส่ง เป็นตำแหน่งที่ดาวเคราะห์มีกำลังสูงสุด และช่วงปลายปลายปี ตั้งแต่ 11 ธันวาคมเป็นต้นไป ดาวพฤหัสเดินพักในราศีสิงห์จะเกิดเรื่องร้อนๆในวงการวิชาการที่คนให้ความเชื่อถืออีกรอบหนึ่ง ต่อมาเรามาดูดาวเสาร์ ดาวเสาร์ยกข้ามราศีเข้าราศีมีน ในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2569 เสาร์ที่ราศีมีนได้ตำแหน่งตรีกูล ซึ่งมีกำลังแรงและจะอยู่ที่ราศีมีนไปจนถึงสิ้นปี และเช่นเดียวกันกับปีก่อนๆ คือดาวเสาร์จะพัก 4 เดือน ตั้งแต่วันที่ 27 กรกฎาคม ถึง 29 พฤศจิกายน 2569 ซึ่งมักจะเป็นเวลาที่กลุ่มก๊กต่างๆ ในเงามืดถูกเปิดโปง หรือถูกกวาดล้างนั่นเอง และดาวรายปีดวงสุดท้ายที่ยกย้ายราศีในปี 2569 คือดาวราหู พระราหูเดินตรง ไม่มีการมนหรือพัก จะเดินทวนจักรหรือตามเข็มนาฬิกา และยกข้ามเข้าราศีมังกรในช่วงปลายปี คือช่วงวันที่ 22 พฤศจิกายน 2569 ราหูในราศีมังกรได้ทำเนียบมหาจักรให้คุณเป็นอำนาจบารมี มีคนเกรงกลัว ส่วนมฤตยูไม่มีการยกย้ายราศีในปีหน้า ต้องรอไปจนถึงปี 2572 จึงจะยก มฤตยูจะเดินพักตอนต้นปีถึง 29 มกราคม ก็คือประมาณ 1 เดือน และจะเดินพักอีกรอบหนึ่งในตอนปลายปี คือ 23 กันยายนไปจนถึงสิ้นปี ส่วนต่อไปจะเป็นการพยากรณ์ด้วยดาวจรที่เข้ามาในเรือนชะตาแต่ละราศีว่าจะส่งผลอย่างไรบ้างในปี 2569 นะครับ
เราจะมาดูดาวรายปีกันก่อนนะคะ เพราะว่าเป็นเรื่องใหญ่ใจความสำคัญประจำปีนะคะ โดยจะเรียงจากพฤหัสเสาร์ราหูมฤตยูหรือ 5780 ค่ะ เราเริ่มจากดาวพฤหัสนะคะพฤหัสจรปีละ1ราศี ยกย้ายราศีประมาณเดือนพฤษภาคมของทุกปีนะคะ ในปี 2569 พฤหัสจรในราศีมิถุนกรกฎและสิงห์นะคะ ตามตำราว่าปัญญาบริสุทธิ์ทายพฤหัสสำหรับท่านที่มีลัคนาราศีพิจิกตั้งแต่ต้นปีถึง 31 พฤษภานะคะพฤหัสจรอยู่ในราศีมิถุนได้ทำเนียบประเป็นภพมรณะนะคะพฤหัสตกมรณะทำให้เราต้องห่างไกลผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ช่วยเหลือไม่ค่อยได้นะคะ หรือจะได้ไปพบผู้ใหญ่ในแดนไกลค่ะ ช่วงต่อมานะคะ 31 พฤษภาถึง 20 ตุลาพฤหัสจรเข้าราศีกรกฎได้ทำเนียบมหาอุดเป็นภพสุภะนะคะทำให้เรารู้สึกคิดถึงผู้หลักผู้ใหญ่ที่เก่งๆนะคะ เราจะมีความเชื่อในเรื่องคุณธรรม หลักวิชาการและความถูกต้องค่ะช่วงต่อมา 20 ตุลาไปจนถึงสิ้นปีนะคะพฤหัสยกเข้าราศีสิงห์เป็นภพการงานนะคะ ก็จะมีผู้ใหญ่มาช่วยเหลือในเรื่องการทำงาน จะต้องใช้ความรู้ ใช้วิชาการในการทำงาน หรือจะต้องไปบอกไปสอนคนในที่ทำงานก็เป็นไปได้ค่ะ ช่วงต้นปีที่พฤหัสเดินวิปริตและไปตกช่องมรณะนะคะก็ทำให้คนราศีพิจิกไม่ค่อยรู้สึกถึงผลนั้นนะคะความวิปริตของพฤหัสส่งผลมาไม่ค่อยถึงนะคะแต่มีช่วงท้ายๆปีนะคะ11 ธันวาไปจนถึงสิ้นปีก็ต้องคอยระวังนะคะผู้ใหญ่ที่มาช่วยเรื่องงานค่ะเพราะว่าผู้ใหญ่ที่มาช่วยก็จะมีความวิปริตผิดเพี้ยนไปตามดาวนั่นเองค่ะดาวเสาร์นั้นเป็นดาวแห่งโทษทุกข์นะคะเรามาดูดาวเสาร์กันบ้างจรราศีละ2 ปีครึ่งในปี 2569 ดาวเสาร์จรอยู่ในราศีกุมนะคะแล้วก็มียกเข้าราศีมีนด้วยสำหรับท่านที่มีลัคนาราศีพิจิกตั้งแต่ต้นปีไปจนถึงวันที่ 13 กุมภานะคะเวลาประมาณเดือนครึ่งเสาร์จรอยู่ในราศีกุมได้ทำเนียบเกษตรเป็นภพพันธุนะคะทำให้เจ้าชะตาเหน็ดเหนื่อยเครียดกับเรื่องญาติหรือคนทางบ้านนะคะหรือมีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องบ้านช่องที่อยู่อาศัยค่ะหลังจากวันที่ 13 กุมภานะคะพระเสาร์ยกไปเข้าราศีมีนได้ทำเนียบตรีกูลไปจนถึงสิ้นปีค่ะพระเสาร์ไปตกภพปุตตะนะคะแล้วก็มีช่วงที่เสาร์เดินวิปริตอยู่4 เดือนนะคะเราก็มาดูทีละช่วงกันค่ะช่วงแรก 13 กุมภาถึง 27 กรกฎาคมเป็นช่วงเวลาที่ลูกหลานบริวารนำความทุกข์มาให้หรือเจ้าชะตาเกิดความทุกข์กังวลใจกับเรื่องเป้าหมายของชีวิตนะคะต่อมาช่วงที่2นะคะ 27 กรกฎาคมถึง 29 พฤศจิกาพระเสาร์พักนะคะลูกหลานบริวารดีค่ะไว้ใจได้ก็ไม่ต้องทุกข์กับเรื่องเป้าหมายและความหวังได้พัก4 เดือนนะคะหลังจากนั้นวันที่ 29 พฤศจิกายนไปจนถึงสิ้นปีพระเสาร์ก็กลับมาเดินปกติทำให้เจ้าชะตาต้องกลับมาเครียดกับผลที่จะตามมาหรือมีความทุกข์กังวลเกี่ยวกับเรื่องลูกหลานบริวารอีกครั้งหนึ่งค่ะก็มีข้อยกเว้นนะคะสำหรับท่านที่มีราหูและมฤตยูรอรับอยู่ที่ราศีพฤษภหรือภพปัตตนินะคะพอเสาโยกถึงหรือเดินมานะคะกลับจะมาส่งผลดีนะคะถ้าได้คู่78ก็นับเป็นคู่ยิ่งใหญ่หรือถ้าได้คู่70ก็สบายเป็นเสือนอนกินนั่นเองค่ะต่อมาเรามาดูดาวราหูนะคะดาวราหูนะคะดาวแห่งความเปลี่ยนแปลงและความมัวเมาลุ่มหลงพระราหูจรราศีละ1 ปีครึ่งในปี 2569 นะคะพระราหูจรอยู่ที่ราศีกุมและมังกรสำหรับท่านที่มีลัคนาราศีพิจิกนะคะตั้งแต่ต้นปีไปจนถึง 22 พฤศจิกายนนะคะไปปลายปีเลยพระราหูจรอยู่ในราศีกุมได้ทำเนียบเกษตรปกิณโชคเป็นภพพันธุนะคะส่งผลให้เจ้าชะตาวุ่นวายนะคะเรื่องทางบ้านมีการซ่อมบ้านรีโนเวทบ้านหรือ มีความยุ่งเหยิงเกิดขึ้นภายในบ้านช่องที่อยู่อาศัย พอถึงวันที่ 22 พฤศจิกายนนะคะ ไปจนถึงสิ้นปีนะคะ ราหูนั้นได้ยกเข้าราศีมังกรเป็นทำเนียบมหาจักรเป็นภพสหัชชะโยกหน้าลัคนาเลยนะคะ ก็ทำให้เพื่อนๆพี่น้องนะคะ สภาวะรอบข้างเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก เกิดความวุ่นวายโกลาหลนะคะ ช่วงนี้เจ้าชะตาก็จะลุ่มหลงมัวเมาเชื่อในเพื่อนนะคะ ติดเพื่อน เพื่อนว่าอะไรก็ว่าตามเพื่อน ตามใจเพื่อนมากเป็นพิเศษค่ะ พระราหูตอนที่จรเข้ามาอยู่ราศีมังกรได้มหาจักรด้วยนะคะ เราก็ต้องทำนายว่าการเปลี่ยนแปลงในสภาพแวดล้อมหรือเพื่อนๆครั้งนี้จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีค่ะ แต่คนรอบข้างก็จะมีการต่อสู้ฟาดฟันนะคะ แล้วส่งผลดีมาถึงลัคนาของเราด้วย ในช่วงวันที่ 22 พฤศจิกายนไปจนกว่าพระราหูจะยกออกไปจะวุ่นวายอยู่ประมาณ 1 ปีครึ่งเลยค่ะ ต่อมานะคะเป็นดาวมฤตยูนะคะ ดาวพี่ใหญ่จรราศีละ 7 ปีเป็นตัวแทนของภัยอาเพศนะคะ ในปี 2569 มฤตยูจรอยู่ที่ราศีพฤษภสำหรับท่านที่มีลัคนาราศีพิจิกนะคะ มฤตยูอยู่พฤษภก็คือเล็งลัคนาหรืออยู่ในภพปัตตนิก็ทำให้คนรักคนสนิทของเราเขาทำตัวแปลกไปจากเดิม หรือว่าคนสนิทนี้พากันหายหน้าหายตาไปหมดมฤตยูนั้นจะทำลายความรักความใกล้ชิดต่างๆให้หมดไปนะคะทำให้เจ้าชะตานั้นมีมุมมองเรื่องความรักที่เปลี่ยนแปลงไปไม่เหมือนเดิม และในปีนี้นะคะ พระเสาร์จะจรมาเข้าราศีมีน โยกหลังมฤตยูที่ราศีพฤษภตั้งแต่ 13 กุมภาเป็นต้นไป ยาวไปจนถึงปลายปีทำให้เรื่องปัตตนิปุตตะนะคะ หรือเรื่องคนรักคู่ครองกับเป้าหมายของชีวิตนะคะ ถ้าเราทำตามที่คนรักคนรู้ใจของเราบอกนะคะทำตามที่เขาแนะนำทำตามไปแล้วจะดีเองไม่ต้องดิ้นรนมากค่ะ เพราะว่า 07 นี่ยิ่งดิ้นรนก็จะยิ่งเดือดร้อนนั่นเองค่ะ แล้วก็ดูดาวรายปีไปครบทั้ง 4 ดวงแล้วนะคะ ต่อมาจะเป็นการดูดาวรายเดือนนะคะ เป็นเรื่องย่อยๆลงไปนะคะ ดาวรายเดือนที่ยกทุก 1 เดือนนี้มี 3 ดวง คืออาทิตย์พุธศุกร์เราก็มาเริ่มจากดาวอาทิตย์กันก่อนนะคะ อาทิตย์จรเดือนละ 1 ราศียกย้ายประมาณกลางๆเดือนนะคะตำราว่ายศศักดิ์ทายอาทิตย์นะคะ เวลาพระอาทิตย์จรมาให้คุณกับลัคนาก็จะทำให้เรามีสง่าราศีดีนะคะ มีออร่า มีคนยอมรับนับถือ ยกย่องให้เกียรติเรา ส่งผลดีกับเรื่องหน้าที่การงานนะคะ โดยเฉพาะท่านที่ทำงานประจำตอนกลางวันนะคะ หรืออย่างน้อยนะคะ ให้คุณน้อยที่สุดก็มีคนปรบมือให้สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีพิจิกนะคะ ในปี 2569 ดาวอาทิตย์ส่งผลดีกับลัคนาในช่วงเวลาต่อไปนี้นะคะ ช่วงแรก 14 มกราถึง 13 กุมภานะคะ อาทิตย์โยกหน้าอยู่ในภพสหัชชะ จากนั้น 15 พฤษภาถึง 15 มิถุนายนนะคะ พระอาทิตย์จรมาเข้าภพปัตตนิได้องค์เกณฑ์ค่ะ จากนั้น 17 กันยาถึง 18 ตุลานะคะ อาทิตย์จรมาโยกหลังอยู่ในภพลาภะ และวันที่ 17 พฤศจิกายนไปจนถึง 16 ธันวานะคะ อาทิตย์จรมาทับลัคนาค่ะ ต่อมานะคะ ดาวรายเดือนดวงที่ 2 คือดาวพุธนะคะตำราว่าเจรจาอ่อนหวานทายพุธ ช่วงเวลาที่ดาวพุธจรมาให้คุณกับลัคนาก็จะทำให้เราพูดเก่ง มีวาทศิลป์ดีนะคะ เป็นช่วงเวลาที่เหมาะกับการเจรจาตกลงในเรื่องต่างๆ เพราะว่าเราจะสามารถโน้มน้าวให้คนยอมตามได้ เจรจาสิ่งใดมีความคุ้มค่าดี เหมาะกับการค้าขายค่ะสำหรับท่านที่มีลัคนาราศีพิจิกในปี 2569 ดาวพุธก็จรมาให้คุณกับลัคนานะคะ มีช่วงเวลาดังนี้ ช่วงแรกเปิดมาต้นปีถึง 11 มกรานะคะ พุธโยกหน้าอยู่ในภพสหัชชะ ต่อมานะคะวันที่ 10 ถึง 27 พฤษภา ดาวพุธจรเข้าภพปัตตนิ แล้ววันที่ 3 ถึง 22 กันยานะคะ พระพุธโยกหลังอยู่ในภพลาภะ และวันที่ 30 พฤศจิกาถึง 18 ธันวาค่ะ ดาวพุธจรเข้าภพตนุนะคะ ก็เป็นที่น่าสังเกตนะคะ ตอนที่พุธเดินวิปริตนะคะ จะไปตกช่องมรณะกับวินาศของลัคนาพิจิกพอดีเลย ดังนั้นการเจรจาในปีนี้จึงส่งผลดี ตกลงแล้วคุ้มค่าเจรจาได้ผลค่ะ ไม่มีการพูดแล้วกลับคำค่ะ สิ่งที่ตกลงกันก็จะเป็นไปตามที่ตกลงกันไว้ค่ะ ดาวรายเดือนดวงที่ 3 นะคะ ก็คือดาวศุกร์ตำราว่ากิเลสสมบัติทายศุกร์ช่วงเวลาที่ดาวศุกร์จรมาให้คุณกับลัคนานะคะ ก็จะทำให้เรามีความรักความปรารถนานะคะ มีเรื่องเกี่ยวกับเงินเงินทองทอง มีความสุขมีความทุกข์ มีการวางแผน มีเรื่องครุ่นคิดเตรียมการนะคะ เราก็มาดูว่าดาวศุกร์ดีกับลัคนาพิจิกช่วงไหนบ้างนะคะ ช่วงแรก 14 มกราถึง 8 กุมภานะคะ ศุกร์จรมาโยกหน้าอยู่ในภพสหัชชะ จากนั้นวันที่ 22 เมษาถึง 17 พฤษภานะคะ ศุกร์ได้ทำเนียบเกษตรเล็งลัคนาอยู่ในภพปัตตนิ และวันที่ 1 ถึง 31 สิงหานะคะ ศุกร์จรมาโยกหลังลัคนาได้ภพลาภะก็จะมีโชคดีทางเรื่องการเงินค่ะ ต่อมานะคะมีดาวรายเดือนครึ่ง 45 วันยกทีก็คือดาวอังคารนะคะตำราว่ากล้าแข็งขยันทายอังคาร เวลาอังคารจรมาให้คุณกับลัคนาก็จะทำให้เรามีชีวิตชีวานะคะ มีความขยันขันแข็ง กล้าหาญมีพลังรู้สึกสดชื่น เป็นช่วงเวลาที่จะได้ลงมือทำหรือจะได้เดินทางไปไหนมาไหนนะคะ แล้วก็จะเหมาะกับการรับงานเป็นจ็อบนะคะ งานที่ทำไปแล้วจบเป็นจ็อบๆไม่ใช่งานประจำนะคะ ถูกโฉลกดีกับดาวอังคารค่ะสำหรับท่านที่มีลัคนาราศีพิจิกในปี 2569 อังคารให้คุณกับลัคนาช่วงที่ 1 นะคะ 15 มกราถึง 23 กุมภานะคะ เป็นภพสหัชชะโยกหน้าได้ทำเนียบมหาอุด หลังจากนั้นนะคะ 21 มิถุนาถึง 4 สิงหานะคะ อังคารจรเล็งลัคนาเป็นภพปัตตนิได้ทำเนียบราชาโชคค่ะ ต่อมาดาวสุดท้ายนะคะ เป็นดาวราย 2 เดือนหรือดาวเกตนะคะ ดาวเกตก็ทายง่ายนะคะ ตกช่องไหนดีช่องนั้น ดาวเกตจะส่งผลให้มีสิ่งดีๆ แบบปุบปับเข้ามานะคะทำให้เรามีไอเดียดีๆ หรือมีคนมาให้ความช่วยเหลือ นอกจากนั้นนะคะ จะเป็นบุญช่วยให้เรารอดพ้นจากเรื่องในทางลบต่างๆด้วย เราก็มาดูว่าสำหรับลัคนาพิจิกนะคะ ในปีหน้า 2569 ดาวเกตตกช่องไหนกันบ้าง มาดูกันเลยค่ะ ช่วงแรกวันที่ 5 มกราถึง 2 มีนานะคะ พระเกตตกภพพันธุได้ทำเนียบมหาอุดนะคะ เราจะพยายามไปช่วยเหลือคนอื่น หรือจะต้องพยายามหาคนมาช่วยนะคะ ต่อมาวันที่ 2 มีนาถึง 28 เมษาพระเกตตกภพสหัชชะ เราจะร่วมด้วยช่วยกันกับเพื่อนพี่น้องไปช่วยเหลือผู้อื่น ไปทำบุญนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะ 28 เมษาถึง 23 มิถุนาพระเกตตกภพกระดุมพระได้ทำเนียบมหาอุด พระเกตก็จะมาช่วยเรื่องเงินนะคะ ไม่ต้องกลัวเงินจะหมด พอเงินจะหมดก็จะมีคนมาช่วยค่ะ ต่อมา 23 มิถุนาถึง 19 สิงหานะคะ พระเกตตกภพตนุ นั่นก็คือเราจะได้ไปช่วยเหลือผู้อื่น จากนั้น 19 สิงหาถึง 14 ตุลานะคะ พระเกตตกวินาศ พระเกตก็จะมาช่วยป้องกันไม่ให้เกิดความพินาศเสียหาย จากนั้นนะคะ 14 ตุลาถึง 10 ธันวา พระเกตตกภพลาภะนะคะ จะเกิดเรื่องกระทันหัน หรือมีบุญช่วยให้เกิดความสำเร็จ หลังจากนั้นนะคะ 10 ธันวาไปจนถึงสิ้นปี พระเกตตกภพกัมมะ ได้ทำเนียบมหาอุด ก็จะได้ช่วยเรื่องงานนะคะ จะได้ทำงานทันสมัยไฮเทค หรือมีไอเดียดีๆ ได้ช่วยคิดในเรื่องการทำงานค่ะ ต่อมานะคะเราจะมาดูช่วงเวลาที่ดาวจรได้ลักษณะพิเศษเสี้ยวจันทร์ในปี 2569 นะคะ มีระยะเวลาที่ดาวจรเรียงร้อยต่อกันเป็นเสี้ยวจันทร์ในช่วงเดือนเมษาถึงมิถุนาประมาณ 3 เดือนนะคะ ส่งผลถึงลัคนา 7 ราศีก็คือ มังกร กุม มีน เมษ พฤษภ มิถุน และกรกฎ เป็นลัคนาที่อยู่ในรัศมีของเสี้ยวจันทร์นะคะทำสิ่งใดดีมีคนช่วยเหลือทรงพลัง และมีดาวช่วยรับไม่ให้เกิดสิ่งแรงร้ายที่ไม่ดีกับลัคนา เรามาดูเสี้ยวจันทร์ช่วงแรกก่อนนะคะ 28 มีนาถึง 27 เมษายนนะคะ ดวงดาวเรียงร้อยต่อกันตั้งแต่ราศีกุมไปจนถึงมิถุนนะคะ ได้ลักษณะเสี้ยวจันทร์หรือจันทรีตามตำราโหราศาสตร์เลยค่ะสำหรับลัคนาราศีพิจิกนะคะ เราจะเห็นได้ว่าลัคนานั้นอยู่นอกเสี้ยวจันทร์ มองไปเห็นเสี้ยวจันทร์อยู่ที่ภพพันธุถึงมรณะนะคะ เจ้าชะตาจึงเป็นแค่ผู้สังเกตการณ์นะคะ มองเห็นเหตุการณ์ที่ถูกผลักดันไปอย่างมีพลังนะคะ โดยใช้พฤหัสที่ภพมรณะเป็นหัวของเสี้ยวจันทร์ หมายถึงการใช้ความรู้ใช้ปัญญา ก่าๆ ความรู้ที่ไม่ได้ใช้มานานแล้วนะคะ จะถูกกลับนำมาใช้เป็นสิ่งชี้นำหรืออาจจะหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์นักวิชาการที่อยู่แดนไกลเป็นผู้ชี้ทางก็ได้ โดยมีพันธุคือญาติญาติหรือคนทางบ้านนะคะ หรือความภาคเพียรพยายามเป็นตัวผลักดัน เหตุการณ์นี้ก็สำเร็จด้วยดีนะคะ เพราะว่ามีหัวท้ายเป็น 589 มีก๊กวิญญาณช่วยเหลือ แต่ว่าเราไม่ได้ลงมือทำนะคะ เป็นเพียงผู้สังเกตการณ์นะคะ ไม่ได้ไปร่วมขบวนการกับเขาด้วยค่ะช่วงต่อมานะคะ ดาวเกตขยับมาที่ราศีมังกรนะคะ ดาวจรก็ยังเรียงร้อยต่อกันเป็นเสี้ยวจันทร์อยู่ ช่วงนี้เป็นช่วงที่2 วันที่ 28 เมษายนถึง 30 พฤษภานะคะ อยู่ตั้งแต่ราศีมังกรไปจนถึงราศีมิถุนนะคะ พอเทียบกับลัคนาพิจิกแล้วนะคะ ลัคนาก็อยู่นอกเสี้ยวจันทร์ มองไปเห็นเสี้ยวจันทร์อยู่ที่ภพสหัชชะถึงมรณะนะคะ ดังนั้นนะคะ สิ่งที่ชี้นำเหตุการณ์ก็ยังคงเป็นดาวพฤหัสที่ภพมรณะเช่นเดิมนะคะ ก็คือการใช้ความรู้ปัญญาเก่าๆที่ไม่ได้ใช้นานแล้วนะคะ ไปรื้อฟื้นขึ้นมาเป็นสิ่งชี้นำหรือเป็นผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์ที่อยู่แดนไกลก็ได้ โดยมีสหัชชะหรือคนรอบข้าง หรือสภาวะแวดล้อมเป็นตัวผลักดัน เหตุการณ์นี้ก็สำเร็จด้วยดีเช่นกัน เพราะว่าหัวท้ายคือ 59 นะคะ เป็นดาวคู่บุญ คือมีผู้เชี่ยวชาญชำนาญกิจ คนที่รู้ลึกรู้จริงมาช่วย แต่เราไม่ได้เป็นคนลงมือทำนะคะ เป็นเพียงผู้สังเกตการมองเห็นเหตุการณ์อยู่นั่นเองค่ะ ช่วงสุดท้ายของเสี้ยวจันทร์นะคะ พฤหัสขยับมาที่ราศีกรกฎนะคะ แต่ดาวก็ยังคงเรียงร้อยได้เสี้ยวจันทร์อยู่ ช่วงนี้เป็นเวลา 31 พฤษภาถึง 20 มิถุนายนนะคะ 21 วัน ตั้งแต่ราศีมังกรไปจนถึงกรกฎ สำหรับลัคนาพิจิกก็ยังอยู่นอกเสี้ยวจันทร์นะคะ มองไปเห็นเสี้ยวจันทร์อยู่ที่สหัชชะถึงสุภะ เจ้าชะตาจึงเป็นผู้สังเกตการณ์นะคะ มองเห็นเหตุการณ์ที่ทรงพลังโดยใช้พฤหัสที่ภพสุภะและใช้สหัชชะนะคะเป็นแรงผลักดัน เราก็มาตีความหมายกัน การใช้พฤหัสภพสุภะก็ถึงหมายถึงการใช้ความรู้ใช้ปัญญา หรือใช้ผู้ใหญ่เป็นผู้ชี้นำนะคะ ส่วนสหัชชะก็หมายความว่าใช้เพื่อนๆหรือสภาวะแวดล้อมเป็นแรงผลักดัน เหตุการณ์จะสำเร็จด้วยดีเพราะว่ามี 59 นะคะ เป็นหัวท้าย เป็นความเชี่ยวชาญชำนาญกิจ มีคนที่รู้ลึกรู้เฉพาะทางมาช่วย เราจะไม่ได้เป็นผู้ลงมือทำ และในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะ ช่วงท้ายนี้เราจะสังเกตเห็นว่า ดาวในเสี้ยวจันทร์นั้นตรีโกณเข้ามาถึงลัคนาพิจิกด้วยนะคะ เหตุการณ์ต่างๆ จึงส่งผลดีกับลัคนาพิจิก เพราะว่าเป็นตรีโกณถึงลัคนานะคะ โดยเฉพาะท่านที่มีกิจการอยู่แล้วนะคะ จะส่งเสริมให้กิจการมีความก้าวหน้ามั่นคงยิ่งขึ้นนะคะ พอหลังจากวันที่ 20 มิถุนาไปแล้วนะคะ ดาวจรที่ก่อกลุ่มเป็นเสี้ยวจันทร์ก็ขยับขยายออกไปไม่ได้เสี้ยวจันทร์แล้วค่ะ หลังจากช่วงไตรมาสที่2นะคะ ที่ได้อธิบายเรื่องเสี้ยวจันทร์ไปแล้ว ทีนี้ก็มีช่วงกลางเดือนนะคะ สิงหา กลางเดือนสิงหาถึงกลางเดือนตุลานะคะ ระยะเวลาประมาณ 2 เดือน มีดาวจรทำมุมกันได้ตรีโกณจตุสไดนะคะ เราดูตามรูปเลย เราก็จะเห็นได้ว่าคราวนี้ก็เป็นทีของคนราศีพิจิกบ้างแล้ว เมื่อตอนไตรมาส 2นี้เราเป็นแค่ผู้สังเกตการณ์นะคะ เห็นคนทำนู่นทำนี่มีความสำเร็จ ครั้งนี้นะคะ เราจะเห็นได้ว่าตรีโกณจตุสไดนี้มี center อยู่ที่ราศีพิจิกเลย ตรีโกณเป็นตรีโกณธาตุน้ำนะคะ ส่งผลดีนะคะ เป็นความมั่นคง ยิ่งสำหรับคนที่มีกิจการอยู่แล้วนะคะ ก็จะเป็นตัวช่วยส่งเสริมกิจการของเจ้าชะตาให้มีความเจริญก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น และดวงดาวต่างๆนะคะ ในตรีโกณจตุสไดจะส่งผลถึงลัคนาพิจิกเลย โยงใยกันเข้ามา มีเราเป็น center นะคะทำให้เจ้าชะตามีพลังมาก มีความสามารถมากมายหลายเรื่องนะคะ มีทั้งผู้คนและเรื่องราวเข้ามาอย่างมากมายนะคะ เป็นโอกาสที่เจ้าชะตาจะได้ทำหลายเรื่องหลายสิ่งนะคะ มีพลังที่จะทำเรื่องต่างๆให้เกิดความสำเร็จขึ้นมาได้ค่ะ สรุปคำพยากรณ์ปี 2569 สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีพิจิกนะคะ เราเปิดตัวช่วงต้นปีด้วยความพยายามที่ยิ่งใหญ่อลังการนะคะ มีเรื่องยิ่งใหญ่เข้ามาเกี่ยวกับบ้านช่องที่อยู่อาศัย เนื่องจากดาวคู่มิตรเสาราหูอยู่ที่ภพพันธุค่ะ กลางเดือนกุมภานะคะพระเสาร์ยกออกไปจากคู่มิตรก็ต้องระวังนะคะ ลูกน้องบริวารหรือบุตรหลานจะนำเรื่องเดือดร้อนมาให้พอถึงไตรมาส 2นะคะ มีดาวได้เสี้ยวจันทร์ยาวๆไปเลย 3 เดือนเมษาถึงมิถุนายนนะคะ ก็จะได้รับความเจริญก้าวหน้านะคะ เพราะว่ามีผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญมาให้ความช่วยเหลือ ต่อมานะคะช่วงสิงหาถึงตุลามีดวงดาวหลายดวงส่งพลังมาถึงเจ้าชะตา เป็นโอกาสที่จะได้ทำหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ได้พบปะผู้คนมากมายก่อให้เกิดลาภผลความสำเร็จและความมั่นคงอย่างดีค่ะส่งท้ายปลายปีนะคะ หลังวันที่ 22 พฤศจิกายนไปแล้ว พระราหูมหาจักรมาเข้าพบสหัสชาแล้วเสาโยกหน้านะคะทำให้เพื่อนๆและลูกหลานบริวารจะได้จับงานใหญ่ ได้ทำสิ่งยิ่งใหญ่อลังการดีค่ะ
ทีมงานก็ขอจบการพยากรณ์ดาวจรรายปี 2569 เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามชมรายการของเรา และขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ อวยพรให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง มีความสุขสมความมุ่งมา่ปรารถนา และปกป้องคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัย ตลอดปีใหม่นี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ถ้าหากชื่นชอบคอนเทนต์ของทางทีมงานตาณฑวะ ก็สามารถสนับสนุนช่องของเราได้ โดยการกดไลค์คลิปนี้ และกด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์รวมถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ รวมถึงสามารถสมัคร member เพื่อที่จะเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะ และจะได้รับสิทธิพิเศษในการส่งคำถามในรายการตอบคำถามจากดวงดาว การตอบคำถามด้วยโหราศาสตร์ทุกๆวันอาทิตย์นะครับ และสุดท้าย ทีมงานตาณฑวะก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและสนับสนุนเรามาอย่างยาวนานนะครับ